สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้สวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนะฮะ จะนำพี่น้องมาชมอีกวิธีหนึ่งที่เราทำการ ขยายพันธุ์ผักหวานป่า ด้วยเมล็ดนะครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่เป็นการนะฮะขยายพันธุ์ผักหวานป่า เขาเรียกว่านำผักหวานป่ามาเพาะ นะครับ มาเพาะเป็นต้นกล้านะครับ พี่น้องดูนะครับ อันนี้มาเพาะเป็นต้นกล้า หลุมละประมาณ 2-3 เมล็ด นะฮะที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ อีกวิธีหนึ่งนะครับที่สามารถ นำเมล็ดมา ทำนะขยายพันธุ์ นะครับ ก็ด้วยการนำเมล็ดนะฮะมา ทำให้เป็นถั่วงอกนะที่เรียกว่าเพาะให้เป็นถั่วงอกนะครับ นี่ฮะวิธีการก็คือ เรานำขุยมะพร้าวนะครับ มาหมักก่อนตามที่พี่น้องเห็นอยู่นี่นะครับ นำขุยมะพร้าวมาหมัก นะฮะด้วยการรดน้ำนะครับ ด้วยการรดน้ำแล้วก็นำเมล็ด นะครับนำเมล็ดมา หมกไว้นั่นเองครับที่ขุยมะพร้าวป่นนะครับ นะฮะ ให้พี่น้องเห็นชัดๆนะครับนี่ตามแบบนี้เลยครับ นะฮะเราก็เอาเมล็ดที่เอาเปลือกออกเอาวุ้นออกแล้วเนี่ย นะฮะมาหมก นะฮะ อันนี้เป็นขุยมะพร้าวนะครับขุยมะพร้าวป่นเราไปรดน้ำทุกเช้าวันละครั้งนะครับ นะฮะเรารดน้ำ ทุกเช้านะครับวันละครั้ง นะครับ ทีนี้พี่น้องมาดู ผ่านไปประมาณสัก 2-3 สัปดาห์นะครับผลงานที่ออกมา อันนี้ประมาณ 2-3 สัปดาห์ พี่น้องก็จะเห็นเป็น นี่ฮะ เป็นรากออกมาเริ่มออกมาแล้ว เห็นไหมฮะนิดๆออกมาแล้ว นะครับง่ายๆครับวิธีการนะฮะ ง่ายๆ นะครับ เขาจะเริ่ม ปลินะฮะแล้วเริ่ม ออกมาเป็นรากให้เราเห็นนิดๆก่อน เนี่ยฮะ นะครับ 2-3 สัปดาห์รากจะเริ่มออกมาเป็นแบบนี้ พอเวลาผ่านไปนะครับพอรากเขาเริ่มออกเนี่ย เขาจะเริ่ม รากจะเริ่มยาว นะฮะเป็นแบบนี้ พี่น้องดูนะครับ นี่ฮะรากจะยาว เราก็นำเขาเรียกเมล็ดถั่วงอกผักหวานป่าเนี่ยเอาไปปลูกลงดินได้เลย ขั้นตอนการปลูกทำอย่างไร เดี๋ยวผมจะสอนอีกในคลิปข้างหน้านะครับ ให้พี่น้อง ติดตามนะครับผลงาน ดูนะฮะรากเขา สวยงามนะครับนี่ ถ้าดูใกล้ๆก็เห็นไหมฮะ เยอะเลยนะฮะ อันนี้เป็นวิธีการหนึ่งที่เรียกว่าขยายพันธุ์ผักหวาน ด้วยการนำเมล็ดที่เอาเปลือกออกเอาวุ้นออก นะคลุกน้ำยาฆ่าเชื้อราแล้วนั้นมาหมกนะครับ ใน ขุยมะพร้าวนะครับ เพื่อ ขยายพันธุ์ต่อไป พี่น้องที่อยากได้ นะครับ เมล็ดถั่วงอกนะครับ ก็สั่งจองได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ สั่งจองได้เลยนะครับ พี่น้องที่อยากได้เมล็ดผักหวานป่าพันยอด สีทองใบใหญ่ที่เป็นถั่วงอกก็สั่งจองได้นะครับ เราจะจำหน่ายและจะส่งไปให้พี่น้อง โดยไม่ช้ำนะฮะ โดยไม่ช้ำเราจะใส่กล่อง นะครับ ให้พี่น้อง ส่งไปให้พี่น้องนะครับ โดยไม่ช้ำนะครับ พี่น้องเตรียมรับได้เลยนะครับ ถ้าสนใจนะครับนี่ครับ สวยงามนะครับ เม็ดสมบูรณ์นะฮะ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่มีความประสงค์ก็ติดต่อทักทายกันเข้ามานะครับ ก็ฝากพี่น้องนะฮะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ โอกาสหน้าเราจะนำวิธีการนำเมล็ดถั่วงอกผักหวานป่าเนี่ย ไปปลูกลงที่แปลงของเราครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ